วันนี้เรามาล่องเรือเจ้าพระยาค่ะ จำหน่ายตั๋ว ขึ้นเรือที่เอเชียทีคนะคะจอดรถสแกนจอดฟรี4 ชั่วโมงค่ะเอามาสแกนที่เจ้าหน้าที่ได้เลย วันนี้เราขึ้นของ Royal Princess Cruise เราอยู่ที่ไหนคะเอเชียทีคค่ะ เรามารับตั๋วขึ้นเรือนี่ไงอิน Royal Princess Cruise
ไปซื้อเยลลี่ที่มันคีบได้แต่หนูหิวอยากกิน อันนี้หน่อย
ตามหาเรา ฮะ
สวยดีอ่ะ
ไหนคะ
ตรงนี้ได้ไหม
คะ
เข้ามา
ปิดประตูให้พี่ด้วยค่ะ
ปริปตรู
พี่ขายไงคะ
อันนี้นำเข้าจากยุโรปนะคะ สามารถหนีบใส่ถุงได้เลยกรัมละ1 บาทขีดละ100ค่ะ
กำละ1 บาทน้องอินขีดละ100งั้นเอา2
มา
กำ
เฮ้ย มะหนูคิดว่าทำไมเสื้อหนู
หนีบได้เลย
กำ
เป็นอย่างนี้
ค่ะ
อินกำละ1 บาทขีด
ทำไมเสื้อหนูมันเหมือนร้านอย่างเงี้ย
กำละ1 บาทจากยุโรปเหรอคะขนม
ได้ค่ะ
นี่มีขนมจากยุโรปอ่ะลูก
ทำไมอ่ะ
ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งมันตกกำคะ
มันมีเครื่องชั่งให้อยู่ค่ะ
อ๋อ
หนีบลองหนีบแล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูได้
มันมีหลายไซส์อะ
เอาขี้ม่วงเลยชอบม่วง
จะกี่ชิ้น
เอาอะไรดีอะ
เอามาให้แค่2 กำ
ทำไมอ่ะ คือมันน่ากินไปหมดเลย
กินเยอะได้ยังไงเดี๋ยว
มันน่ากินหมดเลย อันนี้ไหม
นะคะ
อันนี้แหละสวย มันน่ากิน เผ็ด
มีฟันด้วยเหรออิน
ฮะ
มีฟัน
หนูเคยเพื่อนหนูเคยซื้อมาแล้วก็เพื่อนหนูก็เอายัดฟัน
จริงเหรออันนี้เลยเหรอ
ค่ะซื้อสองอันได้ไหมมายัดฟันตัวเอง นี่ทุกคนดู
อันหนึ่งค่ะ
อุ้ย เอาฟันเหลืองได้ไหมฟันเหลือง อันนี้หนูนะผมอยากได้อันนี้นะคะแบบนี้ไข่ดาว กินแทนข้าวได้เลยนะ สีสวยนะ ทำไมอ่ะ
70ค่ะ
70น้องอิน70ไม่แปรงฟันนี่700เลยนะ เป็น700เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ปรับน้องอิน700
จะมาให้ดูว่าตักอะไรมามั่ง เพราะว่าบางทีไม่ได้อ่าน <coughs> วู้ <laughs> ทำอะไร ขนมฟัน แอบไม่ได้
อะไร นะคะ
ก็หวานๆนะแต่ไม่รู้ว่าเคี้ยวไงมันแข็งมาก อ่ะลองกินดู
ไม่กิน
ครอบครัวได้ขายดีแล้วเนาะ โกงช่าง
เตรียมแล้วค่ะ
And please enjoy cruising with us and enjoy with your dinner too. Let's start. สวัสดีค่ะ เรียนเชิญทุกท่านลุกตักอาหารทานได้เลยนะคะ เรือออกตัวแล้วนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวแจ้งภาษาไทยคร่าวๆนะคะ พื้นที่บนเรือห้องน้ำชั้น 1 พื้นที่สูบบุหรี่ท้ายเรือชั้น 2 นะคะสำหรับฟลอร์นี้ชั้น 3 ค่ะ เดี๋ยวแสงแดดจะร่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อากาศจะเย็นลงนะคะ เนื่องจากล่องไปทางทิศเหนือจะมีตึกคอยบังแสงอาทิตย์แต่จริงๆแล้วแสงอาทิตย์ถ้าเราใช้เขาเป็นประโยชน์รูปสวยมากค่ะ สดมากสวยมากเหมือนมีสปอตไลท์นะคะโดยเฉพาะสาวๆถ้าอยากขาวต้องถ่ายรูปตอนนี้ค่ะ ยืนตรงข้ามแสงก็เป็นโรงแรมชาเทียมนะคะสามตึกเรียงสวยๆเลยนะคะ รอบ sunset ขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าหนูจะแจ้งลูกค้านี้ enjoy กับการถ่ายภาพก็จับได้ตามที่อ้นแจ้งรับรองว่าว้าวค่ะ ใครไม่สะดวกก็ทานอาหารไปค่ะ อาหารก็เยอะก็เยอะอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าหนูเดี๋ยวจะใช้อันนี้เอาไปกินอะไรรู้ไหม เอาไปใส่นม วัว มันไปให้เร็วกว่านี้เนี่ย
Already next 5 minutes we are passing with the ancient temple is called Rising Temple. Stay this way on the left.
เราสวัสดีไปในระหว่างนี้ที่ทักทายมีแนวเพลงอะไรฮิปฮอปเลยได้ฟังค่ะไม่ได้ฟังหนูร้องนะฟัง YouTube เดี๋ยวเรา And do not touching under the bridge about a second. Do not touch him. Maybe the Thailand Marine Department will charge you money if you're touching under the bridge. Will charge you money when you reach at the Asiatique port. พระปกเกล้านะคะ Over more than the first one. Just be careful more. ไม่รู้ละกล้องหันมายิ้มรอก่อนเลยก็ไม่สวย เดี๋ยวไปไหนไกลนะคะหน้าม้าของเรา ขอบคุณค่ะ ข้างหน้าหนูลูกค้าคนไทยไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไทย
ปากหนูไม่ทราบว่าหนูดูชุดน้อง ขอยืมพี่ใส่ร้องเพลงเดี่ยวหนึ่งได้ไหม หยอกหยอกหยอก เอาละค่ะเตรียมตัวเลยนะคะวัดอรุณวัดพระแก้วนะคะ ประมาณสัก5 นาทีนะคะตอนนี้เดี๋ยวร้องเพลงกันยาวๆไปเลยลูกค้าคนไทยฟังลูกทุ่งลูกกรุงสตริงหมอลำหมอนวดอะไรคะ
ได้หมด
หมอนวดค่ะ ขออนุญาตเลยคุณพ่อคุณพ่อค่ะคุณพ่อตอบก่อนใครเลยหมอนวด คุณพ่อไม่เกรงใจคนชุดส้มเลยค่ะ เธอได้ฝากรอยใจ เรือเลยนะคะที่แนะนำมานะคะก็จะตามไป
เห็น เห็นค่ะ เห็นค่ะ ไปได้แล้ว
บ้านฉันแล้ว เป็นเด็กที่เกิน ไอเป็นเด็กที่เกิน120 เซน
แพงเลย เท่าไหร่คะ
หนู500
500เลย ขึ้นกับใครคะ
ตายไปเลย
คุณตาอายุ60แล้วกี่บาทคะ
ปลวก
60กี่บาท
สิบ ไม่รู้
300
300 ขาสั่นแล้วก็ในนั้นแอร์ หนาวมาก จับดูดิ
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ตาก็เย็น
หนาวเลยเป็นยังไงมันเห็นเรือแยกไปหมดเลยเหรอ
ใช่ แต่หนูมองไม่ออกเลยว่าไหนคะ
เห็นแม่น้ำไหม
เห็นค่ะ ถ่ายแม่น้ำกับเรือด้วย
ตอนที่เราไปกินข้าวมา
ค่ะ ถ่ายทุกอย่างแหละก็ติดก็ถ่าย หัวอะไรวะเนี่ย
ไม่ค่ะ
เอาสองอันนี้มา
อ่ะ
ไม่ไปด้วย
มาไม่เข้าค่ะมากลัว
เข้า
ไม่เข้ามากลัว
เข้า แน่ได้ออกมาสู่ความเวิ้งว้างใจโหด้วยนะ
ไม
มาเจอแม่งมุมยักษ์ด้วยนะก็เจอ
อ๋อ นั่งนี้เลยเหรอ นั่งกระเช้าเลยเหรอ แล้วทำไมต้องนั่งกระเช้าอ่ะ
เช้า
อ๋อ แล้วก็เจอผี
ที่จริงมีผีสองด้าน
อ๋อก็นั่งกระเช้าเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อ
กระเช้า
บ้านผีสิงนี้นั่งกระเช้า
มีผีตรงนี้กับผีตรงนู้น
อ๋อ อ๋อ นี่ไงกระเช้า
โอ้นี่ใกล้แล้วลูก
Low fat low fat แต่คนกินอาจจะ fat แล้ว
อ้าว
ไอติม low fat
ว่าทำไมอ่ะ
ก็ไอติม low fat
พูดมากชิดหน้าไปชิดหน้าไป
เลอะช็อกโกแลตต้องกินอะไรมากินขี้มั้ง